กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ TikTok ปิดการมองเห็นนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสุดท้ายขอบคุณมาก อยากให้เป็นหมีอุ่นใจจังเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า TikTok ปิดการมองเห็นทุกคน TikTok ปิดการมองเห็นว้าขอบคุณมากนะคะ อยากได้หมีอุ่นใจจังเลยสุดท้าย ไม่ทำงานหรอวันนี้คนสวยวันนี้วันหยุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า TikTok ปิดการมองเห็นเด้อ ทักมาข้างหลังนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ากดติดตามด้วยนะ <coughs> กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะ คนที่ติดตามไม่รู้คอเป็นไหม คอพูดไม่ดีเลย นิ่มงามดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามหุ่นดีครับ มันจะผอมกลายเป็นผอมแบบ อยู่จังหวัดนะครับอยู่ลาดกระบังทำไมผมเปียก ไม่ผมมันไม่ได้เปียกค่ะ ผมมันเป็นแบบนี้ดูสิ ผมไม่ได้เปียกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า TikTok ปิดกันมองเห็นกด มีเขี้ยว ลาดกระบังนะครับ ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ติ๊กต็อกปิดกั้นมองเห็น ใครใจดีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครใจดีกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ทำงานอะไร ทำงานร้านอาหารญี่ปุ่น ขอบคุณมากนะคะสำหรับของขวัญเพียงหนึ่ง ฝากติดตามด้วยนะคะ โอ้โห เขียว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ติ๊กต็อกปิดกั้นมองเห็น ติดตามด้วยนะคะ เข้ามาดูและติดตามด้วยนะ มีเขี้ยวดูดเลือด กดติดตามพี่มาโอนให้ 100 บาท กดติดตามพี่มาโอนให้ 100 บาท จริงเหรอ ได้ เดี๋ยวหนูจะแคปพี่ไว้นะ แคปก่อน เนี่ย พี่ว่าแล้วนะ เนี่ย หนูแคปพี่ไว้แล้วนะ หนูกดไปแล้วนะ กดติดตามด้วย กลับด้วย เสียงอะไรดังมาก เสียงคนเขาเข้ามาห้องเขามั้ง ห้องข้างๆ เสียงดังมากเลย ทำงานร้านไหน ไปเที่ยว อยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ ร้านโอวะอิซากายะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เสื้อสีขาวสวยจัง ค่ะ โสดไหมครับ โสดครับ พี่พูดแล้วนะว่าพี่จะให้หนูอะ เดี๋ยวหนูจะคุยหลังไมค์ก็แล้วกัน พี่อย่าโกหกหนูนะ อายุเท่าไหร่ ให้ทายดูว่าอายุเท่าไหร่ ทายดูก่อน คนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติด คนขี้ดื้อเด้มีฟันเขี้ยว